ครับ เช้านี้ก็สิย่างเลาะ เบิ่งต้นผลหมากรากไม้ต่างๆ พี่น้อง เออ ต้นดินทับพระลำมื้อนี้ได้ผสมเกสรสอง จัน <laughs> เพราะว่ามันบ่ทันได้ถึง <laughs> กำหนดเขาท่านได้ยาวขึ้นมาท่านได้แตกแย้ม เออผสมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองจัน เออบ่ทันได้สรุปว่าปีนี้มันมีจักจัน เออ ที่ผสมแล้วรอให้มัน เอ่อ ติดสมบูรณ์ดีก่อนให้มันสีเขียวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก่อนเดี๋ยวนี้มันหัวแต่ซ้ำในบักงิ้วนี่ว่าง่ายๆเออเขียวๆนี่ซ้ำในบักงิ้ว เออตั้งแต่พอท่านได้เปิดให้มันครบสัปดาห์ที่เปิดถุงพลาสติกออกที่ผสมแล้ว นะครับ เออ เดี๋ยวนี้มันกำลังเออมันสึกแสงแดดแล้วมันสังเคราะห์แสงแล้วมันสีเขียวดิ นี่นะครับเริ่มเขียวขึ้นแล้วซุ้มบืนซุ้มนั่นก็เขียวแล้ว นี่ผสมไม้เหมือนเศร้านี่สองเกสร สองดอกสองจัน ปลูกเป็นไม้ประดับช่างเขาบ้านไร่นาเล่าซื่อๆเนี่ยพี่น้องมันออกจันมากกับผสม เออ <laughs> แท่นต้นปาล์มว่าไงๆยึดดิน เวลาน้ำมากมากเนี่ยมันท่วมเมื่อนี้ผมผมยางอยู่นี่เพียงคอผมนี่ นะครับ เออ ต้นตัวผู้ก็ไว้จะผสมเกสรตัวเมีย ต้นตัวเมีย จังสี่กับต้นตัวเมียนี่สี่หาจันกำลังโผล่เนี่ย จันเรียกของเขาเนี่ยเขาจะโผล่ขึ้นมาเนี่ยหาจัน ก็รอผสมไม่เกินสองสามวัน ดีบ่ดีกับมืออื่นเศร้าที่บ่ <laughs> ต้นตัวผู้ก็เอาไว้ถ้าผสม ไว้จะเอาเกสรไว้ถ้าจำหน่ายใจแจกให้ผู้คนบ่มีไปถึงตัว เออ นะครับ ตัวนี้ก็โอเคบ่เกินปีหน้าติดที่มันตีไล่ก็มูนี่ปลูกพร้อมกัน เขางามผมคนหลังสร้างตัวมีงี้อยู่นี่ก็ว่างามเป็นเพียงข้อผมดอก ต้นตัวเมียเดี๋ยวมันก็หู้ <laughs> อันนี้งามๆอยู่บ่ทันได้ฟันธงว่าตัวผู้หรือตัวเมียแต่ว่าที่แน่ๆคันเองเองเป้งอังปังนี่ตัวผู้ <laughs> เออตัวผู้ ถัดมานี่ก็ตัวผู้คือกันที่ตัดไปแล้วสองเกสรเมื่อเช้านี้สองดอก จัดให้แล้วสองดอก เออ ถัดกันมาอีกหน่อยก็เป็น ตัวเมีย ต้นตัวแม่กำลังออกจันมาสองสามจัน ต้นกับบ่สูงจากพื้นดินไม่ได้ดอก คืบเดียว อืมแต่ว่าปลูกความกันนั่นแหละ หัวจะเริ่มแท่งจัน โผล่ขึ้นมาเลยหนึ่งสองสามจัน เออ อันนี้ก็ผสมแล้วเพิ่งสิเปิดถุงพลาสติกครอบออก เออผสมใหม่ๆอยู่เช้านี่ก็มี อืมอันนี้ต้นทัดจากต้นเป็นไฮไลท์ปีที่ผ่านมา ต้นได้กินต้นเรียกก้อนหมู คือต้นนี้ <laughs> พี่น้อง นี่ต้นนี้ละปีกายนี่ได้กินสองจันสองแสง อืมเริ่มเปิดออกเบิดแล้ว เปิดเพื่อให้เขาสังเคราะห์แสงถึงแสงแดดเขาได้กลายเป็นสีเขียว นะครับ ที่รอบผสมอยู่นี่ก็สิประมาณจักจันนั่น อืม ก็คาดว่าก็สิสิบกว่าจันอยู่ดอก ผสมแล้วเจ็ดแปดเก้าจันกำลังโผล่ขึ้นมา ครับนะว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ เออ ก็บ่มีอีหยังดอกที่เอาแบบธรรมชาติล้วนๆบ่ต้องใส่ปุ๋ยบ่ต้องใส่หยัง อาศัยธรรมชาติเบิ่ง แต่อยู่ในป่า เอ่อ แถบตะวันออกกลางแถวซาอุดิอาระเบียเขาก็บ่ได้ไปบำรุงหยังมันดอกอยู่ทะเลทราย พากันไปกินกันได้ มันเป็นของ ทั่วไปของสาธารณะของบ่มีเจ้าของ นะครับ <laughs> บ้านเฮามันของ ของลังลาด <laughs> นี่ก็เริ่มสิออกจันแล้วต้นแรกนี่ เออจักสิผูกให้แม่ว่าท่านได้หูจักต้องดอกมันโผล่ขึ้นมา ผมจะค่อยสิหูจัก กล้วยกับท่านพ่อบม เดี๋ยวนี้ย่างรอบมันกล้วย ที่สิเอาไปบ่มพี่น้อง บ่มกล้วย เออ บักพร้าวรุ่นนี้ก็เริ่มติดจันแล้วสองสามสี่จันแล้ว โซนนี้ โซนนี้เริ่มติดจันแล้วพี่น้อง เอออันนี้กล้วย กล้วยกล้วยหอมทอง อึ๊บนี่เอาไปบ่ม <laughs> มันล้มมันยังล้มพัด นะครับ เนี่ยจันผักเผานี่จะจันอวบอวบ มันที่ออกมาแผนในกัดรอดูตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออ ยังเลาะเรียบ น้ำคันไห้คันหน้าไปเบิ่งกล้วยบ้านพ่อบวมหรือยัง ถ้ามันยังไม่พอบวมก็ไม่ต้องเอาไปบ่มก็ใกล้แล้ว ให้มันตึงคักๆ มุมนี้ก็เป็นต้นตัวผู้ นะครับแต่ว่าผม ผมคือว่าเอาเกสรตัวผู้ไปไปผสมอมบอ ว่าให้ธรรมชาติหรือว่าผึ้ง ให้มันนำเกสรนี่ไปผสม เอ่อซอยซอยเฮาน้ำนะว่าไง ซอยคดน้ำ เออพูดละ บักม่วงก็ได้ แต่ว่าเป็นจักรุ่นจักขนาดบักม่วงแก้วบักม่วงปืนบ้านเฮา บักม่วงใหญ่นั่นแหละพี่น้อง ส่วนทางนั้นบักม่วงสายพันธุ์ต่างๆย่อยยำยางอยู่ แก้วขมิ้นก็มี <laughs> นี่ม่วงม่วงแก้ว พออคนมักเลยจัดให้ เกือบยี่สิบต้นพุ่นละ มะม่วงพื้นบ้านเฮา ยามมันสุกกินข้าว กินกับข้าวแซ่บแซ่บ ข้าวหมูแดงกับท่านไหนมาอันนั้นดอกมือได้อยากมัน ด้วยใกล้ๆเนี่ยใครกำลังตรง อย่างนี้มันยากภารกิจหลาย เออโอ้ย สวรรค์บักม่วงพี่น้อง พวกจอดไว้เคยเผลอบ่ได้ดิ เออบ่ว่ากันดอกเนาะ เออเขากินแน่พอแก่กินน้ำก็ได้เขาไม่ว่ากัน เออข้าวเขานั่งออกจันพี่น้อง เออ พี่ไก่พี่ก้อนเขาก็ได้กินหรือเปล่าแต่ว่ามันสงักปีพันมา ฝนบ่ตก เออ เออรอดเอาละ ทึ่งนักกล้วย ทึ่งนักกล้วยทึ่งไทย คลิป ลงช่อง YouTube นะครับ มะม่วง เออต่างๆมะพร้าวก็กำลังออกจันทุกต้นดีอยู่ เออบ่ออกให้มันดูไปตัว เออแหงขอรอไปนี่ละอาศัยธรรมชาติล้วนๆได้กินก็ได้กินบ่ได้กินก็บ่ได้กินเท่านั้น เห็นจังไหนเนาะมันอยู่แบบพื้นที่แบบนี้ว่ามันอยู่ในคลองน้ำเขาเจ้า เออ มันบ่อยู่ใกล้คลอง พื้นที่เขามีจำกัดดีแล้วที่มันสามารถ ปลูกได้จนใหญ่สวมหัว แต่บักพร้าวพื้นบ้านเขาโบราณเขาเจ้าปลูกไม่ได้รักษาอย่างง่าย เออตะกี้มันหน่วยละสองบาทนึง เดี๋ยวนี้มันแพงบักพร้าว ขอแต่ให้มีกินก็พอแล้วล่ะพี่น้อง เอออย่าไปหวังลำหวังไว้มัน เออเอาพอดำพอดีจบเนาะ พอดำบางม่วง โชคอนันต์สามฤดูสุดนี่ แกมกันอยู่นี่ <laughs> คนละห้างหมดแดงโอ้ยเดี๋ยวจัดการ เมื่อไหร่คืออยากมัน อยู่ของเฮาหรอก <laughs> มีคนมัดแย่หรอก ดินฟ้าก็สูง ช่วงนี้อัตตาหิอัตโนนาโถแบบธรรมชาติพี่น้อง ต้นแลเป็นที่พึ่งของแห่งต้นเอาตามมีตามเกิด ว่าได้ไปใส่สารเคมีอย่างปุ๋ยปุ๋ยไม่ต้องใส่มัน เอาแบบธรรมชาติล้วนๆน้องมันก็ปีดู มันจะเป็นยังไง <laughs> เอา สำหรับเช้ามื้อนี้ ยังเราเอากล้วยมาบ่ม ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามทางช่อง YouTube เด้อ นี่นะเราสิติก็ติกันเข้ามาเตือน กันเข้ามานะครับ อ่ะสบายดีเช้ามื้อนี้ครับผม